ฟังด่วนโคตรฟิตทีมชาติไทยถึงเกาหลีซ้อมทันทีอิชิอิปิดข้อมูลมิดคู่แข่งสเก๊ายากด้านตัวนอกฝากความหวังไว้ได้เสมอเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาเกาะติดความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับเดี๋ยวจะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับนัดที่สามกับนัดที่สี่ด้วยการเจอกับเกาหลีใต้นะครับเกมแรกนี่ไปเยือนก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับ ทั้งสองนัดเนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราได้ทำการฝึกซ้อมที่ประเทศไทยได้สักช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เดินทางไปที่เกาหลีใต้เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วนะครับโดยทีมชาติไทยเนี่ยไปเตรียมความพร้อมที่เกาหลีใต้ก่อนปรับตัวเนี่ยประมาณสามวันด้วยกันนะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแข่งยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็เดินทางถึงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมพอเดินทางถึงเกาหลีใต้ปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าอิชิอิไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่านะครับได้ให้นักเตะทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมทันทีเลยนะครับหลังจากถึงโรงแรมปุ๊บก็ให้นักเตะฝึกซ้อมทันทีหลักๆคืออยากให้นักเตะเนี่ย recovery ร่างกายแล้วก็ปรับตัวกับ สภาพอากาศที่เกาหลีใต้เพราะว่าอากาศที่เกาหลีตอนนี้กับไทยมันค่อนข้างแตกต่างชัดเจนนะเพราะที่เกาหลีเขาหนาวกว่าและอย่างที่บอกว่าเราไปจากเมืองร้อนเราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยก็ให้ซ้อมทันทีเลยก็ถือว่าเป็นการซ้อมที่ เท่าที่ผมได้รับข้อมูลมาไม่ได้หนักอะไรมากก็จะเป็น Recovery ก่อนที่จะใส่แท็กติกแบบเต็มๆสองวันก่อนแข่งคือวันที่สิบเก้ากับยี่สิบนะครับก็ อิชิอินี่ละเอียดทุกจุดจริงๆนะครับแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยของเราอย่างพี่ตังสารัชอยู่เย็นก็ประกาศชัดเจนเลยว่าสู้เต็มที่พร้อมแบบวิ่งสู้มากๆอ่ะแล้วก็มองว่าทีมชาติไทยเกมนี้ก็ต้องเล่นแบบรัดกุมแล้วก็อาศัยจังหวะ transition จังหวะโต้กลับ เขาก็หวังจะมีแต้มจากเกาหลีใต้คือนักเตะไทยพูดทุกคนนะครับในครั้งนี้ คือตั้งแต่อิชิเข้ามาเนี่ย mindset ของนักฟุตบอลไทยเปลี่ยนไปเยอะขึ้นนะคือลงไปเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยคาดหวังผลการแข่งขันได้มากขึ้นแต่เจอเกาหลีผมยังย้ำอีกครั้งว่างานหนักถึงแม้เกาหลีใต้เนี่ยจะเจอปัญหาเยอะ นักเตะเจ็บวางอีชานไม่มีเรื่องฉาวในแคมป์เปลี่ยนโค้ชแต่ด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นเนี่ยเขายังเหนือกว่าเราแต่ที่บอกว่าลงไปอย่าไปกลัวใจนักสู้เนี่ยใช้ใจนักสู้สู้เนี่ยโอ้โห สู้มันแน่นอนนะครับนอกจากนี้ในอิชิอิยังละเอียดอย่างมากนี่เป็นข้อมูลจากพี่บับเบิ้ลยิ่งรักษณ์ลักษณ์สุวรรณนะครับเขาออกมาเปิดเผยว่าถ้าสังเกตนะครับทีมชาติไทยที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงฟีฟ่าเดย์หนเนี้ยในการฝึกซ้อมจะไม่ใส่เสื้อที่มีเบอร์เลย จะใส่เสื้อที่ไม่มีเบอร์สักคนเลยครับคุณผู้ชม เหตุผลหลักๆคือไม่ใช่ว่าเสื้อทำไม่เสร็จหรือติดไม่ทันแต่อิชิต้องการบอกเลยว่าไม่ต้องติดเบอร์เสื้อ ข้อมูลที่พี่เบิ้ลเขาได้มาก็บอกว่าการที่ไม่ต้องการติดเบอร์เสื้อในการฝึกซ้อมเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลหลักเพื่อป้องกันการ scout ของคู่แข่ง ซึ่งไม่ใช่แค่เกาหลีใต้ยังป้องกันการ scout ของสิงคโปร์และจีนที่เราจะต้องเจอกับพวกเขาหลังจากจบแมตช์เกาหลีใต้คือเขามองละเอียดมากนะสำหรับอิชิอินะครับซึ่งวิธีการแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ช่วงหลังเนี่ยอิชิอิจะเน้นย้ำอย่างที่พูดเสมอว่าเขาไม่อยากให้ข้อมูลหลุดออกมาแล้วเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสและข้อมูลทุกอย่างค่อยไปรู้ในวันแข่งเลยนะครับเพราะเขามองว่ามันเป็นส่วนสำคัญซึ่งมันก็เป็นแนวคิดของโค้ชแต่ละคนนะครับแต่อิชิอิเขาชอบแนวคิดแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับก็น่าติดตามมากนะครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ โอ้โหเราจะเดาสิบเล่นตัวจริงหรือเราจะบอกว่าซ้อมแบบไหนขึ้นเกมแบบไหนเนี่ยยากแล้วเพราะทุกอย่างเป็นความลับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีเลยคือการที่เจอกับเกาหลีใต้อันเนี้ยสนุกแน่นอนนะครับ มันมากอะเออดูทีมชาติไทยในยุคของ อิชิอิ เนี่ยมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเยอะมากเลยนะและการทำงานเนี่ยตอนที่ผมไปดูซ้อมนะและดูได้แค่วอร์มด้วยเนี่ย ละเอียดจริง อิชิอินี่ดูทุกจุดการันตีนะครับขณะที่การฝึกซ้อมในเกาหลีช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวจะ เป็นชุดที่ที่ยังเป็นตัวไทยลีกทั้งหมดก่อน ส่วนตัวจากลีกนอกเนี่ยมีรายงานนะครับว่าวันที่สิบเก้ามีนาคมก็จะมาครบแบบ full option สุพนัสสุภโชคเอเลียสแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันสิบเก้าจะได้ซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ยี่สิบเต็มรูปแบบอีกวันแล้วแข่งยี่สิบเอ็ดนะครับโดยตอนนี้บอกเลยว่าเป็นทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับเขาอัปเดตผลงานสี่แข้ง ต่างแดนเวลามารับใช้ทีมชาติไทยบอกเลยว่าเฮ้ยฝากความหวังไว้ได้นะทำประตูได้ทุกคนอย่างสุภโชคสารชาติเนี่ย ลงเล่นให้ทีมชาติไทยนะครับหลังจาก up level จากซัปโปโรเนี่ยสามสิบสองนัดยิงให้ทีมชาติไทยแปดลูกสุมเหมือนตาเนี่ยอยู่กับลูเวนติดทีมชาติไทยเนี่ยเล่นไปสิบเจ็ดนัดก็ยิงไปหกประตูนะกับทีมชาติไทยนะ มิเคลสันจากโอเบโอเดนเซ่เล่นสิบนัดยิงหนึ่งลูกเอเลดอเลาะยิงเล่นจากสิบเล่นสิบหกนัดยิงหนึ่งประตูคือพูดง่ายๆว่าเอ้ยคุณภาพของนักฟุตบอลจากต่างประเทศของเราเนี่ยช่วยยกระดับทีมชาติไทยฝากความหวังไว้ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูการฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบเดี๋ยวเราจะมาการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันด้วยนะครับน่าติดตามมากนะอย่าลืมติดตามนะครับให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆโอ้โหเราอยากเห็นผลงานที่ดีนะคืออย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดเราเสมอได้นี่มันก็คือโคตรเซอร์ไพรส์ละ จริงๆหรือถ้าแพ้แบบแพ้สู้ได้สู้สนุกนะ คนไทยก็มีความสุขแหละแล้วเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีในการเล่นในบ้านที่ราชมังใช่ไหมล่ะเออก็รอติดตามนะครับให้กำลังใจกันย้ำโปรแกรมอีกครั้งนะครับ นัดแรกยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่โซเวอร์ครับนัดที่สอง ยี่สิบหกมีนาคมที่ราชมังอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับนัดแรกหกโมงเตะเร็วด้วยนัดที่สองเตะทุ่มครึ่งนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมมาฝากกันนะอาจากนั้นขยับไปดูความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศคือแพทริกกูตับสั้นครับคุณผู้ชมผมได้นั่งดูไฮไลท์แพทริกลงเล่นให้กับ นาราทีมในเจลีกสามในเกมที่ไปเยือนโอมิยะอาดิจาเฮ้ยผมรู้สึกว่ากูตับสั้นปรับตัวได้ไวนะหาพื้นที่ในการยิงประตูได้ แล้วก็เอาตัวรอดจากสปีดฟุตบอลที่เข้มข้นได้ ดูแล้วพัฒนาได้ดีและน่าจะเป็นกำลังหลักทีมชาติไทยได้ในอนาคตข้างหน้านะล่าสุดนะครับโค้ชชาวสเปนของสโมสรนาราต้นสกัดของ แพทริกกูตับสั้นอย่างคูเลียนมารินบาซาโลเนี่ยเขาเปิดใจเขาบอกว่า กูตับสั้นเป็นผู้เล่นที่ดีด้วยอายุที่ยังน้อยยังพัฒนาไปได้อีกไกลชื่นชอบในความมุ่งมั่นและความกระหายของกูตับสั้นอย่างมากและคิดว่าถ้ากูตับสั้นสามารถปรับตัวเข้ากับเรื่องของสปีดฟุตบอลการหาพื้นที่ว่างได้ดีมากขึ้นกว่านี้เขาจะทำให้เกมรุกของทีมนาราแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับนี่เออก็อยู่ในทิศทางที่ดีมากเลยนะสำหรับแพทริกกูตับสั้นก็อยากให้ไปให้สุดนะครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเล่นดีใน เจ ลีก สาม แล้วถ้าเกิดอยากอยู่ เจ ลีก ต่อ ผลงานดีเนี่ยยังไงก็มีทีม เจ สอง เจ หนึ่ง ดึงตัวนะครับเออแล้วกูตับสั้นนี่ทรงดีด้วยเออให้กำลังใจกันนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในคลิปนี้ที่ต้องซุยนำมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ในช่องต้องซุยนะครับที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับมุ่งสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ